กราบสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเล็กครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมา DIY เป็นเครื่องมือที่เอาไว้ใช้สำหรับในการดัดเหล็กแบบง่ายๆให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันครับโดยวัสดุของเราในวันนี้นะครับชิ้นแรกและชิ้นเดียวเลยเนี่ยก็จะเป็นเหล็กเส้นครับเหล็กเส้นตัวนี้จะเป็นเหล็กเส้นป้องอ้อยนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 12 มิลลิเมตรครับตัดความยาวที่ 10 นิ้วทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับในชิ้นต่อไปครับก็จะเป็นเหล็กเส้นแบบเดียวกันเลยครับแต่ว่าจะตัดความยาวที่5 เซนติเมตรนะครับเราใช้ทั้งหมด 2 ชิ้นครับและในขั้นตอนแรกของเรานะครับเราก็จะนำเหล็กเส้นทั้ง2ชิ้นนี้เนี่ยมาเชื่อมติดเข้าด้วยกันในลักษณะแบบนี้ครับโดยที่ผมจะทำการเชื่อมเหมือนกันทั้ง2ชิ้นเลยนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะมาขีดเส้นหาจุดกึ่งกลางของเหล็กเส้นขนาดความยาว5เซนติเมตรครับโดยที่ผมจะทำการขีดเส้นตรงกึ่งกลางเนี่ยให้มีขนาดความกว้างที่ประมาณสัก1เซนติเมตรครับและเดี๋ยวเราก็จะไปตัดตามเส้นที่เราได้ขีดเอาไว้ตรงนี้ได้เลยครับ พอเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เพื่อนๆเชื่อมติดในส่วนนี้ให้แน่นได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเครื่องมือที่เอาไว้ใช้สำหรับในการดัดเหล็กของเราครับและผมก็ได้แอบไปทำปลายอีกด้านหนึ่งเอาไว้นะครับโดยที่ปลายด้านนี้เนี่ยผมก็ใช้เป็นเหล็กเส้นขนาดเดียวกันเลยครับแต่ความยาวที่4เซนติเมตรนะครับใช้ทั้งหมด2ชิ้นเนี่ยมาเชื่อมติดเอาไว้แบบนี้ครับปลายด้านนี้เนี่ยผมไว้ใช้สำหรับในการดัดเหล็กแผ่นทั่วไปครับส่วนปลายด้านนี้นะครับผมก็ไว้ใช้สำหรับในการดัดเหล็กเส้นกลมครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราไปสาธิตการใช้งานกันเลยดีกว่าครับ และนี่ก็จะเป็นวิธีในการใช้งานเครื่องมือของเราครับ จริงๆแล้วนะครับเจ้าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีขายตามท้องตลาดทั่วๆไปครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับเราสามารถทำขึ้นเองได้ครับทำจากเศษเหล็กเหลือๆที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ตัวนึงเนี่ยใช้งบประมาณไม่เท่าไหร่เองครับ อันนี้เนี่ยเราสามารถทำเองได้ใช้งานเองเนี่ยก็ประหยัดไปได้เยอะเลยครับ
และหากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ